จำไว้เหี้ยอย่าลืม
แต่ถ้าเจอก็
หลังจากทำการเปิดรถเข้ามาได้นะครับ จะมีสัญญาณ alarm ดังแบบนี้นะครับ กุญแจรีโมทที่อยู่ในมือผมนะครับ ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ ยังกดใช้งานไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เครื่องโปรแกรมนะครับ ลงทะเบียนระบบ Smart Key ระบบ immobilizer นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวมาทดสอบสตาร์ทให้ลูกค้าดูนะครับ มาบริการถึงที่นะครับทำเสร็จหน้างานเลยใช้เวลาไม่เกินหนึ่งชั่วโมงนะครับ ตอนนี้นะครับกำลังอยู่ในขั้นตอนการรีเซ็ตนะครับ หลังจากรีเซ็ตเสร็จแล้วนะครับ กุญแจเก่าที่หายจะนำมากดรีโมทนำมาสตาร์ทรถไม่ได้นะครับกำลังลงทะเบียนนะครับ ตอนนี้ก็สามารถ on หน้าปัดได้แล้วนะครับ ใช้เวลารีเซ็ตประมาณ เจ็ด นาทีนะครับ เจ็ด นาทีก็สามารถสตาร์ทได้เลยนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากลงทะเบียนระบบ Smart Key ระบบ immobilizer เรียบร้อยนะครับ แล้วก็รีเซ็ตให้กุญแจเก่าที่หายนำกลับมาใช้ไม่ได้อีกต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมทดสอบกดรีโมทก่อนนะครับ ล็อก เปิดนะครับทำงานปกตินะครับ ล็อก เปิดนะครับ ทดสอบนะครับ อย่าเบรกกดปุ่มสตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีไฟอะไรโชว์นะครับ เป็นรีโมทแท้ศูนย์ตรงรุ่นนะครับ โปรแกรมผ่าน โอ บี ดี นะครับ ใช้เวลาทำไม่นานนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับทำกุญแจรถหายนะครับ หรือต้องการทำกุญแจรีโมทเพิ่มนะครับ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก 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 ห้า ห้า ช่างกุญแจไทยยินดีให้บริการนะครับ